สวัสดีแฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันพฤหัสบดีที่ 1 มิถุนายนนะครับ ก็ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ รายการศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับ วันนี้ก็จัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับคู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของแสงของพิชิตเล็กนะครับก้องธรณีมวยไทยนะครับ วันนี้ก็เจอกับเจ้าสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยนะครับคู่นี้ชกกัน111 ปอนด์นะครับ เจ้าพิชิตสิงห์เนี่ยชั่งได้ 110.3 นะครับก็ขาดไป 0.7 ขณะที่สายโลหิตเนี่ยเมื่อเช้ามา 110.8 นะครับก็ขาดไป 0.2 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าสายโลหิตนะครับสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็มีพี่มิตรนครให้การสนับสนุนนะครับบรรยากาศน่าเสือสิ่งแวดล้อมดูดีกว่านะครับส่วนคู่ที่2นะครับน้ำพุไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับวันนี้เจอกับเจ้าปลายฟ้า วุชิปปิ้งนะครับก็คู่นี้ชกกัน 107 นะครับ เจ้าน้ำพุเนี่ยมา 107.4 นะครับก็ลดไป 0.4 ขณะที่ปลายฟ้านะครับคู่ชกเนี่ยมา 108.6 นะครับก็ลดไป 0.6 นะครับลดไป 0.6 คู่นี้ชก 107 ต่อ 108 นะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าน้ำพุนะครับน้ำพุไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับคู่รองในรายการครับเหนือพยัคฆ์ไฟเตอร์มวยไทยครับวันนี้เจอกับลุงวิทยาลูกเจ้าแม่ไซทองนะครับเหนือพยัคฆ์เจอกับลุงวิทยานะครับคู่นี้ชกกัน 112 นะครับเจ้าเหนือพยัคฆ์เนี่ยมา 112.3 นะครับก็ ลดไป 0.3 นะครับขณะที่ลุงวิทยานะครับมา 113.5 ลดไป 1.5 นะครับลดไป 1.5 ลดเยอะใช้ได้เลยนะสำหรับเจ้าลุงวิทยานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าลุงวิทยานะครับลดเยอะชกเป็นคู่รองก็น่าจะฟื้นแล้วล่ะลด 1.5 ปอนด์นะครับส่วนคู่เอกครับฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตนะครับหรือว่ามวยเด็ด789นะครับเจอกับมรดกเพชรมวยเด็ด789นะครับก็ฟุกน้อยมา 137.9 นะครับก็ลดไป 0.9 นะครับขณะที่มรดกเพชรเนี่ยมา 139.7 นะครับก็ลดไป 1.7 นะครับคู่นี้ ชอบไปที่เจ้าฟุกน้อยนะครับมวยบ้านเดียวกันมวยบุรีรัมย์เหมือนกันนะครับฟุกน้อยกับเจ้ามรดกเพชรนะครับฟุกน้อยก็เคยใช้สีเสื้อมวยเด็ด789ด้วยแต่ว่าช่วงหลังก็กลับมาใช้เกียรติฟ้าลิขิตนะครับวันนี้ชอบไปที่ฟุกน้อยนะครับส่วนคู่ที่5นะครับช่วงที่2ถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด789นะครับ ฟ้าลั่นลูกสวนนะครับเจอกับเจ้าขุนแผนสจ จ๋าเชียงใหม่นะครับก็ชกกัน127นะครับเจ้า ฟ้าลั่นนี่มา127ตามพิกัดนะครับขณะที่ขุนแผนเนี่ยก็มาตามพิกัดเหมือนกันคู่นี้ชอบไปที่เจ้าฟ้าลั่นนะครับชอบการทำมวยของทีมงานลูกสวนนะครับแข็งแรงลุ้นไปปลายนะครับส่วนคู่ที่6นะครับ <coughs> เพชรบุรพาชลบุรีอาร์ตมีเดีย อาร์ตมวยไทยนะครับไม่ใช่อาร์ตมีเดียชลบุรีอาร์ตมวยไทย วันนี้ก็เจอกับเจ้าแบงค์ไทยนายกเล็กเมืองสกลนะครับเวทใหญ่เลยนะครับ140 ปอนด์เจ้าเพชรบุรพาเนี่ยมา 140.4 นะครับก็ลดไป 0.4 ขณะที่แบงค์ไทยนะครับมา 141.1 ลดไป 1.1 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรบุรพานะครับเพชรบุรพาชน บุรีอาร์ตมวยไทยนะครับส่วนคู่ที่7นะครับคนหลังเขาออโต้ วันมวยไทยนะครับวันนี้เจอกับนัมเบอร์วันสสุภาพรนะครับ117 ปอนด์นะครับเจ้า คนหลังเขาเนี่ยมา 118.4 ลดไป 1.4 นะครับขณะที่เจ้านัมเบอร์วันก็มา 118.4 ก็ลดไป 1.4 เท่ากันนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าคนหลังเขานะครับคนหลังเขาออโต้อาร์วันนะครับส่วนคู่เอกครับคู่ที่8วันเมโลเพชรยินดีคาเดมี่นะครับเจอกับเพชรพิเชษหจกกรุ๊ปสุทธินะครับก็วันเมโลซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดนะครับที่เพชรยินดีเมื่อเช้ามาตามพิกัดนะครับ135 ปอนด์ขณะที่เพชรพิเชษมา 135.5 นะครับก็ลดไป 0.5 นะครับคู่นี้ชอบไปที่วันมาริโอนะครับชอบอาวุธหนักแรงนะครับมีโอกาสนำน็อกด้วยคู่นี้ชอบไปที่วันมาริโอเพชรยินดีคาเดมี่นะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดนะครับรายการศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนี้ 2 for you 24 ถ่ายทอดสดนะครับตั้งแต่เวลา 6 โมงนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ